ท้อแต่อย่างใดเลยเนาะนะคะต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของเสียงเพลงเพราะที่นี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีเรดิโอไทยแลนด์ ดอท เน็ต นะคะสวัสดีทางต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นแคนาดาค่ะสวัสดีทางออนไลน์ด้วยนะคะวันนี้นะคะทางออนไลน์ก็อาจจะมองเห็นว่ามี พี่สองคนนะคะอืมนะคะหล่อมากเลยนะคะตรงนี้อยู่ท่ามกลางคนหล่อแล้วรู้สึกอายมากนะคะเขินนะคะเขินเขินมื่อนี้คือมาแปลกๆนะคะมื่อนี้ก็มาแปลกนะคะเพราะว่ามากับคนหล่อนะคะอ่าไม่รู้ว่าวันนี้คนหล่อมาทำอะไรกันนะสองคนเนี้ยนะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัส สวัสดีครับ สวัสดีก้องครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมโก้นฤเบศจิมิเพชรครับ
ผมเอกจตุรงค์กริมาครับ
ครับฮะ
อ้าวไม้บังหน้าเห็นไหม
อ๋อไม่ไม่
ค่ะ <laughs>
เห็น
เห็นเห็นเห็น
ไม่บังไม่บัง
ไหมเห็นไหม
เห็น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 
ไม่บัง
ไม่
เห็นเห็น
ไม่บังค่ะ
ไรผมหลบเองผมเลย
นี่ครับ
อ๋อ <laughs> ลงเอง
เอาไม้ออกดีไหม
อ่านะคะเสียเสียงคุ้นๆหรือเปล่านะคะ
ครับ
ค่ะนี่คือนะคะใครใครใครกันนะคะขอแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่ง
ผมโก้นฤเบศจิมิเพชรครับ สวัสดีครับ
ครับผมเอกจตุรงค์โกริมาศครับหรือว่า X Hijack ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะ
นี่
ค่ะ
ครับ
วันนี้มาทำอะไรกันคะพี่ที่นี่
ก็มาหาคุณสา
เอาปกติก็เห็นออกแบบเอ่อออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ทำไมมาออกรายการวิทยุอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะพี่ๆเขาสองคนนี้มาทำอะไรกันนะคิดถึงนิสาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ครับ
เอาพูดแบบนี้คิดถึงซะเลยนะ
อ๋อโอเค
จริงๆก็
แปลว่าไม่ได้คิดถึง แต่คิดถึงซะเลยอ๋อโอเคค่ะ
นะฮะคิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงพี่น้องชาวขอนแก่นทุกๆคนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับอ่าอยู่ดีมาคิดถึงมันต้องมีเหตุผลอะไรเงี้ย
มีเหตุผลมีเหตุผลเพราะว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหม
วันนี้เราสองคนนะครับผมกับคุณเอ็กซ์เนี่ยเป็นตัวแทนของคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรก็จะมาประชาสัมพันธ์กับกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยครับนะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะก็คือกิจกรรมอ่าเป็นของอ่าทีวีสามสัญจรใช่ไหมคะอันนี้เป็นเป็นคอนเสิร์ตจะมีแบบว่ามีมีมีใครมา
อ่าโอ้โห
อะไรบ้างแบบไหน
อืม
ถ้าถามแบบนี้
ยังไงอะคะ
ยาวเลยนะคุณเอ็กซ์เนาะ
อ๋อค่ะ
อ่าให้คุณโก้เปิดโพยเลยดีกว่า
ค่ะ
นะครับก่อนก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับจังหวัดขอนแก่นและสวนน้ำไดโดอาไดโน
Water Park
วอเตอร์ พาร์คนะครับผม
Water Park
ค่ะ
นะครับประตูน้ำขอนแก่นร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามขอเชิญชมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรในโครงการ ชาวขอนแก่นร่วมใจต้านภัยยาเสพติด
ณศูนย์การค้าส่งประตูน้ำขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับในวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาคมนี้นะครับ
ครับ นะฮะ
ค่ะ
แน่นอน
ก็
เวลาเท่าไหร่คะตั้งแต่เวลาเท่าไหร่เป็นต้นไป
อ่าเวลา
คือแบบจะมีกิจกรรมมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับผมเวลาก็จะเริ่มตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปแต่ผมขอบอกว่ามันกิจกรรมนี้แบ่งเป็นสองเวทีด้วยกันมีเวทีเล็กกับเวทีใหญ่นะฮะ
ค่ะ
เวทีเล็กจะเริ่มก่อนตั้งแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปเดี๋ยวผมจะเอ่ยให้ฟังว่าเวทีเล็กเนี่ยมีดาราคนไหนยังไงมาบ้างนะครับจบจากเวทีเล็กเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณเอกต่อนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
นะนะครับผมเวทีเล็กของเรานะครับก็เริ่มแต่สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมอ่าก็จะมีคุณตะวันนะครับผมคุณตะวันนี่ก็มีละครหลายเรื่องเหมือนกันฮะหลายหลายช่องด้วยนะฮะแล้วก็จะมีคุณออสเดอะซิงเกิลคุณท็อปเดอะซิงเกิลนี่สองท่านนี่ก็เป็นนักร้องนะครับผมแล้วก็จะมีคุณจอห์นบาโวนะครับผม
ค่ะ
อ่า
คุณเก่งชัชวาลนี่ก็หลายเรื่องจากทางช่องสามเหมือนกันแล้วก็คุณหนึ่งกรอนพงศ์คุณตี้สมเจตนะฮะแล้วก็คุณต๋องชวนชื่นคุณปอยวงไทม์นี่ก็เป็นนักร้องครับรวมผมกับคุณโก้กับคุณเอ็กก็อยู่ที่เวทีเล็ก ด้วยครับ
ครับผมเวทีเล็กเราจะเริ่มแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ครับนะฮะ
และ part ที่สองก็เป็นเรื่องของเวทีใหญ่ก็คือภาคค่ำ
ครับ ถูกต้องฮะ
โหเหมือนนักเรียนโรงเรียนเลยมั้ยเนี่ยภาค
<laughs> จบ
ภาคปกติ
จบจบจบภาคปกติ
ภาคสมทบใช่ไหมจะเป็นภาคสมทบ
มาครับผมตั้ง
เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเวลาประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็จะจบลงเวทีเล็กเราก็
ค่ะ
ครับ
จะหันกลับไปที่เวทีใหญ่
เวทีใหญ่
จะมีกิจกรรมแบบเล่นเกมมีอะไรยังไงแบบไหนไหม
อ่าครับ
แน่นอนนะในการเปิดงานตั้งแต่หกสี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะมีกิจกรรมแจก
ค่ะ
ครับ
ของที่ระลึกในบูธต่างๆนะครับแล้วก็บนเวทีเล็กก็จะมีกิจกรรมร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่มาเที่ยว
ครับ
ค่ะ
มาดูคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรในวันนี้ด้วยนะครับอันนี้
น่าจะไปเอาของแจกเนอะ
แน่นอนครับยินดีเต็มที่ไม่หมดเราไม่เลิกนะครับ
อ๋อ
นั่น
จริงๆ
ค่ะ
แหละนั่นแหละฮะ
นะของแจกเรามีเยอะแยะมากมายและกิจกรรมภาคค่ำต่อไปคือเวทีใหญ่เวทีใหญ่นี้ก็จะมีศิลปินดาราจากทางช่อง
ค่ะ
ช่องสาม
ช่องช่องสามของเรา
อ๋อมาถ้าถ้ามาอีสานนี้ต้องแบบเขาเรียกว่า
มากมาย
อ่า
แคทแลดลาวอะไรอย่างเงี้ย
สำสำเนียงสำเนียง
นี่
อ๋อเป็นคนที่ไหนเหรอคะ
นะ
เป็นคนกรุงเทพกรุงเทพ
พี่เอกอะ อ๋อ กรุงเทพแต่ทำไมแบบพูดแบบเหมือนจะพูดอีสาน
นะ
คือคือคือเรามาเราก็อยากจะฝึกสำเนียงให้
ได้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะอ๋อ
นะเข้า
แบบเป็นแบบให้เป็นพี่น้องซึ่งกัน
ค่ะ
เข้าเข้าในท้องถิ่นตรงนี้หน่อยนะ
และกันอะไรเงี้ย อืมเวลาคุยแล้วมันมัน
พี่พี่ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมคะ
ฟังออกฟังออก
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
โอ้โอ้เป็นบอ
เอาละครับอย่างที่บอกครับดาราของเรานะจากช่องสามขนกันมามากมายนะครับ
ครับ
ที่สำคัญคือนักแสดงช่องสามของเรานะครับจากละครเรื่องวัยแสบแสกสาลาเอ้ย
ถูกครับ
ถูกปะ
ไว้แสก
วัยแสบสาแหลกขาด
แสกขาดนะฮะโอ้โ
ค่ะกำลัง on air อยู่
อืม
หเป็นละคร
ไม่ใช่เหรอคะตอนนี้
แน่นอนนะครับแล้วมีพระเอกมาเล็กธีรเดชนะครับ
เป็นละครใหม่ๆเลย ครับ
ก็เป็นพระเอกมาแล้วก็ ชาโนพัมเบอร์เกอร์นะครับ
ครับ
เรเดียปริสยานะครับน้องชาเลตน้องแม็กน้องจีน่านะครับแล้วก็มีป๊อกโคสวิทนะครับนี่ก็จากละครเรื่องท่านชายกำมะลอ
ฮะ
แล้วก็จะมีนักแสดงช่องสามนี่นักแสดงใหม่ของเราโอ้โหนี่สุด
ค่ะ
มากมาย
ยอดมากตอน
มีแต่คนแบบน่ารักน่ารักอ่าไว้ใสๆเลย
ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่อยู่นะครับเรื่องสายทานหัวใจนะครับ
อ่าฮะ
อ้วนรังสิต
อ๋อคุณอ้วนรัง
อ่า
อ๋อค่ะ
สิตครับ
คุ้นๆกันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จะมี
ครับครับ
จากรายการยุทธการสถานตับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับ comedy comedy วาไรตี้เกมนะครับเรียกว่าสไตล์คาเฟ่ออนทีนะครับซึ่งจะฮาขนาดไหนก็ไปชมกันนะครับไม่ว่าจะมี
ครับ อ่า ฮะ ไปชมเขา
คนที่มาก็มีนายมีเอมีบอสมีแบงค์มีตั้มมีทอมมีเก่งโอ้นี่ทั้งทีมเลยนะครับ
อืมอืม ยกทีมมาเลย
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีศิลปินนักร้อง
ค่ะใครมาบ้างเอ่ย
ครับ
คนนำโชคมา
ใครนำมา
ใครอ่ะนำโชค
ก็ต้องสิงโตนำโชค
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> อาจิบเปาะอ่า
อ่าคุณโก้เลยอ่า
อ๋อไม่ทันไม่ทัน
เอาไหมอ่ะใครอันนี้ใครเนี่ย
อ๋อทันแล้ว
เอาทันแล้วเหรอ
ทันแล้ว
สิงโตนำโชคนะครับก็
อ่ะคุณคุณสิงโตนำโชคมาร้องด้วยในครั้งนี้ครับผม
ครับผมแล้วมีชาติสุชาตินะครับ
ครับ
ก็เพลงนะการการเดินทาง
ของฉัน
เขา
นั่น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 
เขา เขา
อ่าเหรอ
นั่น
เออเขาประกวดมาเธอประกวด
จาก The Voice นะครับ
ค่ะ
มาครับ
แล้วก็มีฟาร์มปรินทานะครับก็จาก The Voice แล้วก็มีทรงทิติ
ครับ
อันนี้คือเรา
อืม
ค่ะ
ศิลปินในค่ำคืนนั้นนะครับแล้วก็จะมีพิธีกร
ครับ ครับผมขาดไม่ได้เลย
ที่อยู่ประจำคู่คอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณ
ใช่
วิบูลย์ลีรัตนขจรนะครับจากรายการหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
ใช่แล้วก็คุณโบ๊ทวิบูลย์นันท์นะครับผมด้วยฮะจากรายการหนึ่งร้อยสิบแปดชั่วโมงด้วยกันครับ
แล้วก็พี่จ๊ะนะฮะพี่จ๊ะนะครับสาธิตทีกรุณจากรายการเรื่องเด่นเย็นนี้
ครับผม เย็นนี้อื
ค่ะ
อืม
มนะฮะแล้วผมขอบอกเลยนะครับว่าสำคัญมากๆเลยครับของคอนเสิร์ตของเรานะครับผมชมฟรีครับ
โอ้โห
ฟรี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 
อ๋อค่ะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะแปล
นะฮะ
ครับ
ว่าแบบ
ไม่มี
มีทั้งของแจกทั้งชมฟรีทั้งแบบให้ความสนุกบันเทิงแบบเออแบบเหมือนเอาแบบ
อ่ะ ใช่ ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบ
แบบ เขาเรียกว่าสัมผัสใกล้ชิดเห็นหน้าเห็นตาเห็นรอยยิ้มกันชัดเจนเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เขาเรียกว่าแบบเขาเรียก
ผม คืนคืนกำไรสู่กับพี่น้องแฟนๆช่องสามของเรานะครับให้มาได้สัมผัสกับศิลปินดารานักร้องตัวเป็นๆใกล้ๆเลยฮะให้
ใช่ใช่ค่ะโอ้โห ค่ะ ค่ะ
ครับ
มากรี๊ดกันเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมารับของที่ระลึกจากทาง
ค่ะ
เวทีเล็ก
ช่องสามนะครับช่วงเย็นๆรีบมากันเลย
ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เสร็จภารกิจต่างๆก็มากัน
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะเสร็จจากตรงตรงนี้แล้วจะไปหลายคืนใช่ไหมคะที่ขอนแก่นของเรา
ครับ
ครับผม
ครับ
เพื่อที่จะอ่าเกี่ยวกับงานของเราเนี่ยในวันพรุ่งนี้ก็คืออ่าวันนี้ก็คือแบบเตรียมตัวอะไรกันแล้วแบบเยอะแยะคือแบบทุ่มเทกันมากเลยในการที่จะทำแบบ
ช่วงนี้
คอนเสิร์ต
ทีวีสามอ่าสัญจรให้แบบออกมามันๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับครับครับอัน
ค่ะ
ก็มาเอาใจนะฮะแฟนๆพี่น้องชาวขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วย
นี้ ใช่ใช่
ปกติที่ที่มาขอนแก่นเนี่ยแบบคนคนคนเยอะไหมคะแต่ก่อนแต่
ครับ
ที่
ตั้งแต่ก่อน
ปกติ
ผ่านมา
ก็เห็นแบบก็เยอะ
ปกติก็เยอะครับแล้วก็วันนี้ต้องพิเศษ
นะ ก็ก็เต็มเนาะก็เต็มนะ
งวดงวดงวดนี้ก็ต้องแบบเรียนเชิญแฟนรายการของเราอะค่ะไปเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแต่เขาอาจจะได้ยินจากวิทยุของเรา
อ่า ครับ
เนี่ยพี่พี่เอ็กกับพี่โก้จะเชิญชวนแฟนรายการของเราค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะเรื่องผมว่านะ
ครับผม อ่าครับผม
อ่าผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆสำหรับที่เสร็จภารกิจต่างๆแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับผมสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปก็ไปชมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรกันได้เลยนะครับผมที่สวนน้ำไดโนวอเตอร์นะครับปาร์คที่ประตูน้ำขอนแก่น
ค่ะ
คิดว่าหากันไม่ยากนะคุณเอกนะ
เพราะคนพื้นที่ก็ไม่ยากฮะ
นะฮะนะฮะขนาดเราไม่ใช่พื้นที่เรายังเจอเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ถนนมิตรภาพ
เจอเลยฮะ ติดถนนเลยครับถนนใหญ่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเตรียมตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เตรียมเสียงกรี๊ดแล้วก็เตรียมกระป๋องกระเป๋าไว้ใส่ของฝากกลับมาบ้าน
เอาว้าว ครับเอ
อ๋อแฟนคลับพี่เอกก็เยอะนะพี่
ด้วย
อนะ
โก้ก็
จริงอ่ะ
โอ
อ่
เยอะอ่าขอ้นแก่น
นะครับ
นะครับ
เนี่ย
ก็อยากให้ชมคอนเสิร์ตอย่างสนุกแล้วที่
ค่ะ
ครับ
สำคัญคือเราช่องสามเนี่ยยกดารามาให้ กับพี่น้องชาวขอนแก่นถึงที่เลยก็อยากให้ไป
ใช่
ค่ะ
ชมและให้กำลังใจ
ครับ
ซึ่งกันและกันเยอะๆครับ
ค่ะ
ใช่ครับครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่นะคะให้เกียรติกับสถานีของเรานะคะได้มาอาบอกกล่าวเล่าในเรื่องของคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรด้วยนะคะค่ะขอบคุณพี่โก้แล้วก็พี่เอ็กซ์ด้วยนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ได้ได้
ในช่วงช่วงนี้ก็อ่ะไปฟังเพลงก่อนเดี๋ยวช่วงช่วงหน้าค่อยแบบ
ต้องไปเลยนะคะ
เอาปะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะถ้างั้นค่ะบอกว่ารีบนะคะเพราะเพราะว่ามีสถานี
ครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง อีกสองที่ต้องไป
สองสถานีเพราะว่าตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งแล้วอ่ะโอเคนะคะถ้างั้นก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะถือว่านะคะ
ครับ เนี่ยครับ จ้ะ ครับ
โอกาสหน้าเราคงจะได้พบกันอีกนะคะแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็พรุ่งนี้น่าจะไปเนาะค่ะแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปงานคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจรอย่าลืมก็แล้วกันนะคะพบกับพี่เอ็กซ์และพี่โก้ได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันเจอกันนะฮะ ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ับ